มื้อนี้พาชมบรรยากาศยามมื้อเช้าเนาะจ้ะ หมอกบางๆ จ้ะพี่น้อง หลังจากฝนตกเนาะจ้ะ บรรยากาศเย็นสบายเลยจ้ะพี่น้อง บ้านทุ่งเนาะจ้ะ แนมไปไสก็มีแต่ท่งไฮ่ท่งนาพี่น้องเอ้ย บรรยากาศดีจ้ะ พาชมบรรยากาศยามมื้อเช้าเนาะจ้ะพี่น้อง เพื่อนบ้านเพิ่นก็ไถฮุดไว้เบิดแล้วเนาะจ้ะ นี่จ้ะ แนมไปไสก็มีแต่ท่งนา บรรยากาศดีบ่จ้า ยามมื้อเช้า ชุ่มชื่นจ้ะ ฝนตกมา พอเห็นความชุ่มชื่นแน่จ้ะ ไปจ้ะ ไปรับอากาศบริสุทธิ์เนาะจ้ะ สวยงามจ้ะพี่น้อง สวยงาม มาเด้อจ้ะ มารับอากาศบริสุทธิ์ด้วยกัน เย็นสบายจ้ะพี่น้อง หลังจากแห้งแล้งมาโดนเนาะจ้ะ ฝนตกมาก็เห็นความชุ่มชื่น มาเด้อจ้ะเพื่อนๆ มารับอากาศบริสุทธิ์ด้วยกัน จ้ะ